ครับก็โอเคครับผม ก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนทุก
Don't believe Shiro.
ท่านกันด้วยนะครับ
When it comes to the Garcias,
วันนี้มาอยู่ในช่อง DJ Tar Channel นะครับวันนี้นะพี่ก็จะมาสุ่มโกรอยัลนะครับชุดใหม่นะครับมาใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับคุณดูสดๆร้อนๆนะครับ
I'm the good boy.
วันนี้จะมาสุ่มนะครับ มาดูกันว่าจะหมดกี่ใบนะครับ ไปครับ มาครับนี่ไงชุดนักสืบตำรวจลัคกี้รอยัลนะครับตัวนี้พี่สุ่มไปแล้วเมื่อกี้นะครับ10ใบนะครับ จริงตอนนี้บัตรโกรอยัลยังอยู่55ใบนะครับ เราก็สุ่มต่อเลยครับผม เวลานะครับ มาดูกันว่าจะออกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ลัคกี้อยู่ที่100กว่านะครับ สุ่มต่อครับเฮ้ยไม่ออกครับจังหวะนี้ ไม่ออกครับ ยังไงเกลือครับโอ้โห แต่ว่าไม่เป็นไรนะมีปืนอยู่นะครับ สุ่มปืนนะครับ นี่นะครับ สุ่มมาต่อครับคุณดูตอนนี้เหลือ30ใบครับใบนะครับ มาครับคุณดูเกลือครับ ไปอีก10ใบครับ เดี๋ยวไปอีก10ใบครับ ต่อครับ เหลือ10ใบสุดท้ายครับ มาดูว่าผมจะ ออกหรือเปล่าหรือว่าจะใช้เงินโกต่อนะ เกลืออีกแล้วครับหมดแล้วครับตรงนี้ ต่อด้วยเงินโก 3,000 นะครับ ตอนนี้ลัคกี้ตังอยู่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ไปต่อนะครับ 3,000 ครับเป็น9เป็น 6,000 นะครับดู ตอนนี้ลัคกี้อยู่ที่120นะครับ ไปต่อนะครับ130นะครับลัคกี้ตอนนี้จะหมดตู้นะครับ มาครับคุณดู อาจจะเกลือนะครับจังหวะนี้ เกลืออีกทีเถอะ140ครับตอนนี้ ตานี้ตาสุดท้ายครับไปอีก 3,000 ครับ ตอนนี้น่าจะออกแน่นอนครับ เฮ้ย เอ้าเฮ้ย เอ้า เฮ้ย เรียบร้อยครับออกไปแล้วครับผมนะคุณดูชุด นักสืบสุดฮิตนะครับ เดี๋ยวสวมใส่ให้ดูเลยแล้วกันคุณดูนี่ สวมใส่เลยนะครับ มาครับคุณดู มาเราสวมใส่ให้ดูเลยแล้วกัน เป็นชุดผู้หญิงนะครับขออนุญาตสวมใส่ก่อนเลยนะกันนะ สวมเสร็จเดี๋ยวมาใส่ให้ดูเลยนี่นะครับ ใส่แล้วเป็นแบบนี้นะครับโคตรเท่เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบายครับ